อ่านสะกดคำสระแอะมีบอสะกด กอแอะบอแก็บ ขอแอะบอแขบ คอแอะบอแคบ งอแอะบอแงบ จอแอะบอแจบ ฉอแอะบอแฉบ ชอแอะบอแชบ ซอแอะบอแซบ ดอแอะบอแดบ ตอแอะบอแตบ ถอแอะบอแถบ ทอแอะบอแทบ นอแอะบอแนบ บอแอะบอแบบ ปอแอะบอแปบ ผอแอะบอแผบ ฝอแอะบอแฟบ พอแอะบอแพบ ฟอแอะบอแฟบ มอแอะบอแมบ ยอแอะบอแยบ รอแอะบอแรบ ลอแอะบอแลบ วอแอะบอแวบ สอแอะบอแสบ หอแอะบอแหบ อแอะบอแอบ